นอกจากกระดูกแล้วนะคะ ก็ยังมีหมอนรองกระดูกนะคะ ที่สำคัญต่อร่างกายเราเหมือนกันค่ะ ซึ่งหมอนรองกระดูกนะคะ คืออวัยวะนิ่มๆนะคะ ที่คั่นกลางระหว่างป้องกระดูกสันหลังตรงนี้นะคะ นี่มันคือตรงนี้นั่นเอง มันจะช่วยรองรับน้ำหนักนะคะ เวลาเราเคลื่อนไหวทำให้เราขยับตัวได้ดีขึ้น ถ้าหมอนรองกระดูกบางลงผุกร่อนกระดูกก็จะเริ่มมาชิดกันนะคะ พอกระดูกกับกระดูกมาใกล้กัน ก็จะทำให้ปวดบวมแดงขยับตัวไม่สะดวกนั่นเอง ใครที่มีอาการปวดเข่านะคะ งอเข่าไม่สุด เข่าฝืดตึงบวมแดง ก้มตัวลำบากนะคะ เอี้ยวบิดตัวก็ไม่สะดวก อาการเหล่านี้ค่ะ ถือว่าเข้าข่ายหมอนรองกระดูกเสื่อมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีที่สามารถทำได้เลยนะคะ ก็คือการเติมสารอาหารที่จะสามารถเข้าไปช่วยหมอนรองกระดูกได้ค่ะ อย่างสารอาหารคอลลาเจน type 2 นะคะ zinc amino acid chelate นะคะ 2 ตัวนี้นะคะจะเข้าไปฟื้นฟูให้หมอนรองกระดูกเนี่ยนะคะ หนาขึ้นค่ะ พอหมอนรองกระดูกเราหนาขึ้นไม่สึกแล้วนะคะ มันก็จะทำให้เราขยับตัวดีขึ้นนะคะ แล้วอาการพวกนี้เนี่ยจะหายไปเลย อย่างแคลลิฟต์พลัสของเรานะคะ ก็มีสารสกัด 2 ตัวนี้เหมือนกัน สามารถทานได้ทุกวันเลยนะคะ ไม่เป็นอันตรายแนะนำเลยค่ะตัวนี้